มงคลชีวิต มงคลที่ยี่สิบสาม ความถ่อมตน นิวาโตจะ เอตัมมังคลมุตตมัง ความถ่อมตนหมายถึง ความเป็นผู้มีใจลดต่ำ มีความประพฤติไม่ลำพอง ธรรมที่ทำให้ลำพอง หนึ่ง โกธะ ความโกรธ ความเดือดดาล สอง อุปนาหะ ความผูกโกรธ ไม่ยอมอภัยง่าย สาม มักขะ ความลบหลู่คุณความดีของผู้อื่น สี่ ปลาสะ ความตีเสมอ ถือว่าเป็นคู่แข่ง ห้า ธรรมภะ หัวดื้อ กระด้าง จิตพยองไม่เกรงใคร หก อติมานะ ความถือตัวว่าดีกว่า จึงดูหมิ่นเขา ธรรมที่ทำให้ถ่อมตน หนึ่ง ศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใสในบุคคล คำสอน และสถานที่ สอง อโทสะ ความไม่ดุร้าย ไม่โกรธ เยือกเย็น สาม มุทิตา ความบันเทิงใจ ยินดีที่ผู้อื่นมีความสุข สี่ มุทุตา ความอ่อนโยนของจิต ระงับความกระด้าง ห้า เมตตา ความปรารถนาดี การน้อมประโยชน์แก่ผู้อื่น หก สติ ความระลึกได้ ไม่เลื่อนลอย ไม่หลงลืมตน เจ็ด ปัญญา ความรอบรู้ เข้าใจเหตุผลดีชั่ว รู้คิด รู้วินิจฉัย รู้จัดการ ความถ่อมตนจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง กำจัดความถือตนอวดดี สอง กำจัดความแข็งกระด้าง สาม ทำให้กายและจิตสงบราบ สี่ เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ ห้า ความเป็นอยู่ผาสุกไร้ศัตรู หก จิตตั้งมั่นง่าย เพราะมีความอ่อนโยนอยู่เสมอ